หวัดดีครับผม หวัดดีครับ หวัดดี FC ของเณรอ๊อดทุกๆ คนนะครับ หวัดดีทั้ง FC เก่า FC ใหม่นะครับ วันนี้เณรอ๊อดมาต้มมันสักหม้อครับ ไม่ได้แกง ต้ม ว่าด้วยเป็ด เป็ดกาบๆ ต้มใส่นาวดอง หรอยพันนี้พี่น้องเอ้ย ไป เดี๋ยวไปแลข้างหม้อกันว่าไป ไม่ใช่แลหม้อ แลเป็ด ไอ้ยะ <laughs> ต้มเป็ดของผมนะครับ ผมจะใส่นี่กัน ขี้พร้า หรือว่าผักกันครับ ขี้พร้าแก่ ต้มเป็ดนาวดอง ใส่ขี้พร้าแก่ หรอยพี่น้อง แต่อันนี้ส้มนาว ส้มนาวดองครับ สองลูกจัดไป ทั้งน้ำทั้งเยื่อ ไป เดี๋ยวเราไปแลหม้อลงเป็ด ฮะ เป็ดลงหม้อ แฮะ ไปแลกัน ต้องใส่ ต้องใส่นะครับ เพื่อขาดไม่ได้สิ่งนี้ สองสิ่งนี้ ใส่ถึงเม็ดนี้ครับ นี่ครับ หัวหอมหัวเทียมลงอยู่ในหม้อเรียบร้อยแล้ว แล้วครับ รอให้น้ำเดือดสักเดียว ถึงเราก็เอาเป็ดลงนะครับ นี่ครับ เป็ดที่สับเรียบร้อย ทำความสะอาดเรียบร้อย ลงในน้ำร้อนครับ นั่น โฉบลงไป ค่อยๆ บรรจงใส่ลงไป ทำไปทำมาได้หม้อเท่าแล้วเลย อย่างเลยแล้วดู ไม่ใช่เป็ดที่ ต้องใส่ลงไป ใส่จนเม็ดนี้เนี่ย นี่แหละเป็ดที่ผมต้มไปสักพักแล้วนะครับ ผมพยายามตักฟองมันออกนะ ตักฟองมันออก เนี่ย ชิ้นๆ ก้อนๆ น่ากินเหมือน เป็นปีกบนนะครับ เป็นปีกบนของเป็ด ผมไม่ได้ซื้อมาทั้งตัวนะ ผมซื้อเป็นชิ้นส่วนมา ผมว่าเขามีขายแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เราชอบตรงไหนกินตรงนั้นนะ ถึงผมซื้อมาทั้งตัว ผมจะชอบแรง มันเท่ากันนั่น กินไม่เหม็ด ตอนแรกผมว่าไอ้ห่าปีกมันปีกไม่มี วันนี้ที่เราถามพนักงานแล้ว ปีกไม่มี สมุนไพรทั้งหลายใส่ลงไปนะครับ ไพล อุ๊ย ไพลใส่นะครับ ใบกรูดนะครับ ได้เวลาเติมเกลือแล้วพี่น้อง ไม่ต้องมากนะครับ ถ้าไม่เค็มค่อยเติมได้ แค่นี้พอ ต่อไปกับพระเอกนะครับ พระเอก นางเอกลงมานอนข้างในแล้วนะ พระเอกก็ตามลงไปครับ ส้มนาวดอง ทั้งน้ำทั้งเยื่อใส่ลงไป นั่นเลย กับข้าวก็ได้ กับข้าวก็ได้พี่น้องเออ กับแกล้มก็ดี มันหอมเลยดิ กินน่ากินมากจังเลย นี่ครับ ต้มเราอย่าให้เดือดมาก ถ้าเดือดมากน้ำข้นไม่น่ากิน นี่เป็นเลยนี่ โอ้ น่าหรอยพี่น้องเออ นี่เป็นเลยน่ากินมาก ต้มเป็ดพี่น้อง ต้มเป็ดวันนี้ ต้มเป็ดมะนาวดอง ได้เวลาใส่ขี้พร้าครับ เสี้ยว เสี้ยว เล่ม ผมไม่ได้แลมือเลย แต่กลอง อีพลุงเลยหม้อ ได้แล้วหม้อหนึ่ง พอดี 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 กำลังดีครับ นี่ครับ ซด โอ้ เช้าๆ เลย หรอยพี่น้องเอ้ย จัด ผมไม่บอกกันว่าคือ อุ่นในร้อนๆ อยู่ขึ้นหัวเช้าเลย อาบน้ำให้ตัวเย็นๆ เลย ซดให้ดังโว้ แม่เอ้ย ต้มเป็ด ต้มเป็ดนาวดอง นี่ครับ ท่านแล นี่ใส่นาวดองแล้ว ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างแล้ว นี่ครับ ท่านแล ชิ้นๆ กำลังดีพี่น้อง ชิ้นๆ กำลังดี ไม่ใหญ่ไม่เล็ก ถึงควักก็น่าจะสุกเลยแหละ นี่ครับ ต้มเป็ดมะนาวดอง ฉบับเณรอ๊อดลาวพี่น้อง เนี่ย ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้ว นี่ครับ มะนาวดองให้แลนิดหนึ่งเลยตรงนี้ครับ ความนัว ความหรอยมาเยือนเลยพี่น้อง FC คนไหนอยากชิม อยากกินต้มเป็ดฝีมือเณรอ๊อด มาครับ เชิญ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้าย ของหอมครับ ของหอม นี่ ผักชี ผักชี สองผักชีใส่ลงไปแบบนี้ กดๆ ให้พอจุ่มน้ำ เรียบร้อย โรงเรียนเณรอ๊อดในวันนี้ครับ น่ากินพี่น้องเอ้ย ความหอม ความนัว ความนุ่มของเป็ดได้ครับ นี่ท่านแล เรียบร้อยครับ เรียบร้อย แลเป็ดชิ้นๆ เดียว นี่ครับ น่ากินไหม แต่ว่าน่ากินไหม น่ากินก็มานะครับ กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดี คือจัดน้ำชาแล้วตัวเดียว เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ปิดไฟ เสร็จพิธี เอาละพี่น้องครับ คลิปนี้ก็คงไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมไว้ให้ท่านแลเลยก็ไม่มีแลเลย เอาอย่างเท่านี้อะมือ <laughs> เนี่ย เป็ด ต้มเป็ด ครับ คลิปหน้าผมทำไรลงก็ฝากพี่น้องช่วยติดตาม ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับเณรอ๊อดกันนะครับ ทุกๆ คลิปที่เณรอ๊อดลงไป ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้กับเณรอ๊อดนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเณรอ๊อดมากๆ อีกนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ คลิปหน้าผมมีทำไรลงก็คอยติดตามกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคน FC ทุกท่านนะครับ โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะครับ หวัดดีครับผม หวัดดีครับ หวัดดีครับ